ในดินแดนอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งความเจริญทางเทคโนโลยีก้าวล้ำไปจนใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของชาวบ้านทุกคน มีเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่านาพุทธ เมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลช่วยในการเกษตร บ้านเรือนถูกประดับด้วยแผงโซลาร์เซลล์และมีวงจรอินเทอร์เน็ตคลื่น ไวไฟ ครอบคลุมทุกมุมเมือง เสียงเครื่องจักรเริ่มต้นวันใหม่พร้อมกับเสียงนกร้องในรุ่งอรุณ สายลมพัดผ่านทุ่งนาเขียวขจี ท้องฟ้าสีครามสะท้อนความสดใสของความหวัง อากาศอบอุ่นชวนให้ใจยิ้มตาม ผู้คนในเมืองมักใช้แอปพลิเคชันช่วยทำนา ควบคุมการให้น้ำ และดูแลพืชผลอย่างใส่ใจ ความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบเป็นค่านิยมสูงสุดที่ทุกคนต่างยึดถือในเมืองแห่งนี้ สมปอง หนุ่มน้อยในหมู่บ้านนั้น เป็นเด็กที่ขยันและมีจิตใจซื่อสัตย์ ชาวบ้านรักใคร่และไว้ใจเขา เพราะไม่เคยเห็นเขาละทิ้งความจริงหรือโกหกแต่อย่างใด เขามักจะพูดเสมอว่า ความซื่อสัตย์จะนำทางเราไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน สมปองเติบโตมาในครอบครัวชาวนา ที่แม้จะไม่ร่ำรวย แต่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น พ่อแม่สอนให้เขารู้จักคุณค่าของความซื่อสัตย์ตั้งแต่ยังเด็ก เวลาทำงานในนา เขาจะบันทึกข้อมูลการใช้ปุ๋ยและน้ำอย่างละเอียดในแอปที่ใช้ร่วมกับชาวบ้าน เพื่อให้ทุกคนเห็นความโปร่งใสและตรวจสอบได้ง่าย ทั้งนี้ยังช่วยป้องกันการทุจริตและรักษาคุณภาพของพืชผล สมปองยังจะเรียกประชุมคนในชุมชนเป็นประจำ เพื่อแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเกษตรที่ทันสมัยแบบดิจิทัล ซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนในหมู่บ้าน แต่แล้วในช่วงเวลาหนึ่ง เมืองนาพุทธได้เจอกับความท้าทายครั้งใหญ่ เมื่อมีนักลงทุนจากเมืองใหญ่ เสนอเทคโนโลยีใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าแอปพลิเคชันที่หมู่บ้านใช้ แต่มีข้อแม้ว่า ชาวบ้านทั้งหมดต้องยอมแลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัว งานเกษตร และวิธีการทำงานทั้งหมดให้แก่บริษัท เทคโนโลยีนั้นจะช่วยให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาก แต่ก็แลกมาด้วยความเสี่ยงที่ทุกคนต้องสูญเสียความเป็นส่วนตัวและความโปร่งใส สมปองรู้ดีว่าหากชาวบ้านยอมรับข้อเสนอทันที อาจทำให้เกิดปัญหาครั้งใหญ่ และทำลายความเชื่อใจซึ่งกันและกันที่สร้างมาหลายปี ด้วยหัวใจที่หนักแน่น สมปองจึงเรียกประชุมชุมชนอีกครั้ง พร้อมเล่าให้ทุกคนฟังว่า ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่ผลผลิตที่มากขึ้น แต่ต้องมาพร้อมกับความซื่อสัตย์และคุณธรรม ถ้าเรายอมแลกความโปร่งใสเพื่อเงินหรือความรวดเร็ว สุดท้ายเราจะสูญเสียความไว้ใจซึ่งกันและกัน และนั่นแหละที่ขัดขวางทางสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง คนในชุมชนเริ่มสนทนาอย่างจริงจัง หลายคนตระหนักถึงความสำคัญของคำพูดสมปอง ที่เหมือนคำโบราณ น้ำใสใจจริง ย่อมนำพาชีวิตไปสู่ฝั่งฝัน ในที่สุด ชาวบ้านก็ร่วมมือกันพัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเอง ที่เปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสและปลอดภัย พวกเขาเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม โดยไม่ทิ้งค่าคุณธรรมดั้งเดิม ข้อมูลทุกชิ้นถูกตรวจสอบและเป็นที่เชื่อถือได้เสมอ หมู่บ้านนาพุทธจึงกลายเป็นต้นแบบของชุมชนเกษตรดิจิทัลที่ซื่อสัตย์และยั่งยืน ในเวลาต่อมา ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง ชาวบ้านก็มีความสุขและมั่นใจในการดำรงชีวิต โดยไม่ต้องแลกเปลี่ยนความจริงหรือความบริสุทธิ์ไปแม้แต่น้อย การละครั้งหนึ่งที่เมืองแห่งความรุ่งเรืองนี้ มีหญิงชราอายุราว เจ็ดสิบ ปี ชื่อยายิ้ม ผู้ซึ่งเป็นผู้รักษาภูมิปัญญาโบราณของหมู่บ้าน ยายิ้มมักจะเล่าเรื่องนิทานอีสปผ่านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้เด็กๆฟังผ่านวิดีโอออนไลน์ในช่องชุมชน ทุกเรื่องราวถูกถ่ายทอดด้วยเสียงอันอบอุ่น และคำสอนที่ลึกซึ้ง หนึ่งในนิทานที่ยายิ้มชอบเล่า คือเรื่องของเจ้ากระต่ายกับเต่า เวอร์ชั่นดิจิทัลที่สอนให้รู้จักความซื่อสัตย์และความอดทน ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จจริง ความภาคเพียรของเต่าที่ไม่หลอกลวงหรือโกงใคร สุดท้ายก็เอาชนะความเร่งรีบและขี้โกงของเจ้ากระต่ายได้ ยายิ้มเชื่อว่าเรื่องราวพวกนี้จะช่วยปลูกฝังหัวใจที่ซื่อตรงและมั่นคงให้กับคนรุ่นใหม่ ในวันหนึ่ง สมปองได้รับรางวัลชนะเลิศในงานประกวดเทคโนโลยีเกษตรเพื่อชุมชน เนื่องจากแนวคิดและวิธีการบริหารจัดการที่คำนึงถึงคุณธรรมและความซื่อสัตย์เป็นหลัก ไม่เพียงแต่เขาจะได้รับการยกย่องจากเมืองนาพุทธเท่านั้น แต่ยังมีชุมชนใกล้เคียงที่เดินทางมาเรียนรู้และขอคำแนะนำเพื่อพัฒนาตนเองตามแนวทางนี้ พ่อแม่ของสมปองที่เคยสอนเขาว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ได้เห็นลูกชายเติบโตขึ้นเป็นตัวอย่างของความสำเร็จของความซื่อสัตย์ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน หมู่บ้านนาพุทธในยุคดิจิทัล จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความดีงาม ที่ผสานคุณค่าดั้งเดิมกับความเจริญสมัยอย่างกลมกลืน เรื่องราวของสมปองกับชุมชนของเขาสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบยังคงเป็นรากฐานสำคัญที่นำพาไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง นี่คือบทเรียนที่มีค่าและใช้ได้ตลอดกาลทั้งในโลกจริงและโลกดิจิทัลที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันและอนาคตหน้า